สวัสดีครับ เจอนวีนะครับ น้าวีอีซูซุนะครับ เดี๋ยววันนี้น้าวีจะพาไปดูรถคันหนึ่งนะครับ ในรุ่น สี่ประตู S นะครับครับ สี่ประตู S นะครับ มันเริ่มต้นในเรื่องของกระจังหน้านะครับ สีดำตัดเทาดำนะครับโลโก้อีซูซุ นะครับ พร้อมเขี้ยวนะครับ ไฟหน้านะครับ เป็นแบบธรรมดานะครับ ตรงนี้ ตัว S นะครับ คันนี้แต่งนะครับ ลูกค้าดีไซน์ในเรื่องของล้อ เป็นล้อเวลนะครับ ขนาดยางหน้านะครับ สองสี่ห้า สิบแปด สี่สิบห้า นะครับ โหลด สองนิ้วนะครับ ใส่สตับปรับเกลียวนะครับ มาดูด้านหลังนะครับ ด้านหลังตัวนี้ใช้เวลเหมือนกันนะครับ แต่ยางหลังจะฟ้างกว่านะครับ ยางหลังเป็น สองเจ็ดห้า นะครับ สี่สิบ สี่ สี่สิบ สิบแปด นะครับ ใส่กล่องโหลด สาม นิ้วนะครับ กรณีถ้าลูกค้าอยากยกขึ้นก็สามารถเอาออกได้เลยนะครับ คันนี้ก็ใส่มาค้ำท้าย พร้อมท่อแต่งซิ่งนะครับ โหลด ในเรื่องของแท็บ S ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับ ใช้งบประมาณเพียง สามหมื่นเก้าพัน นะครับ สนใจทักหาน้าวีได้เลยนะครับ หรือพิมพ์ทางช่อง น้าวีอีซุนะครับ ก็จะเจอน้าวีเลยนะครับ เดี๋ยวน้าวีฝากลิงก์ไลน์ไว้ให้นะครับ ข้างล่างนะครับ